ต้องวาดอย่างนี้นี่นี่นี่ <laughs> จะสำเร็จแล้วมันต้องอย่างนี้ <laughs> ในที่สุดแผนการสุดแยบยลในการจัดการพวกแมลงก็คิดได้สำเร็จแล้ว <laughs> เฮ้ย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 เอาใครเฮ้ยหมุยเฮ้ยไปไหนเนาะเอามังกรเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าวนะนี่มันแผนการของฉัน ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แผนการสุดยิ่งใหญ่ของข้าโดนมันรู้เข้าซะแล้ว
เฮ้เฮ้ เนี่ยนะ
โธ
เฮ้ย
่ หวานใจของเรา
มองบน
โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บโอ้ย
ไร้สาระสิ้นดีเลย มองบน
แย่จังเลยครับน้องๆ วันนี้พี่ข้าวตั้งใจมาเล่นว่าวแท้ๆเลยอ่ะ แต่ไม่มีลมเลย อุตส่าห์เอาว่าวตัวสวยมาจะมาเล่นโชว์น้องๆอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ แล้วเนี่ยไม่มีลมแบบนี้เราต้องมายืนในที่โล่งแจ้ง แดดเปรี้ยงๆไม่มีอะไรบัง ร้อนมากเลยอะครับ เอ๊ะว่าแต่มีใครรู้บ้างครับว่าลมเกิดขึ้นได้ยังไง ลมนะครับคือการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบขนานไปกับพื้นโลกด้วยความเร็วที่แตกต่างกันครับ ลมนะครับเกิดจากการที่มีพื้นที่2พื้นที่ใกล้กันนะครับ มีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน เนื่องมาจากว่าเวลาที่ดวงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมายังพื้นโลกเนี่ยส่องไปในแต่ละพื้นที่ด้วยองศาหรือมุมที่แตกต่างกันครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับบนพื้นโลกเรายังมีมหาสมุทรหรือว่าภูเขาสิ่งกีดขวางมากมายนะครับที่ทำให้บางพื้นที่อุ่นกว่าบางพื้นที่ทำให้เกิดอากาศอุ่นและก็อากาศเย็นครับ โดยบริเวณที่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากเนี่ยนะครับก็จะคายความร้อนให้กับอากาศ อากาศก็จะร้อนแล้วก็ลอยสูงขึ้นนะครับแต่พื้นที่ไหนที่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่มากนะครับก็จะมีอากาศที่เย็นกว่า มวลอากาศก็จะเยอะกว่า แล้วก็ไหลเข้าไปแทนที่อากาศร้อนที่ลอยตัวสูงขึ้น เราเรียกการเคลื่อนที่ของอากาศแบบนี้นะครับว่าลมนั่นเองครับ และลมก็มีอยู่หลายแบบนะครับน้องๆ ขึ้นอยู่กับรูปแบบในการเกิดแล้วก็เวลาในการเกิดนะครับ อย่างเช่นลมประจำเวลาจะเกิดขึ้นบริเวณชายทะเล ก็จะมีลมบกแล้วก็ลมทะเลครับ ลมทะเลนะครับจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันจะพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่งครับเพราะว่าในตอนกลางวันนะครับบริเวณชายฝั่งมีอุณหภูมิที่สูงกว่าอากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้นในขณะที่บริเวณผิวน้ำจะมีอากาศที่เย็นกว่ามวลอากาศเย็นนะครับก็จะไหลเข้ามาแทนที่อากาศร้อนที่ลอยขึ้นบริเวณชายฝั่งนั่นเองครับ ส่วนลมบกนะครับก็จะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนครับพัดจากชายฝั่งเข้าสู่ทะเลนั่นก็เป็นเพราะว่าในเวลากลางคืนบริเวณผิวน้ำเนี่ยร้อนกว่าครับอากาศก็เลยลอยตัวสูงขึ้นอากาศบริเวณชายฝั่งเนี่ยเย็นกว่ามวลอากาศก็เลยไหลออกไปแทนที่ครับ ส่วนลมประจำฤดูนะครับก็จะพัดตามฤดูกาลนะครับลมประเภทนี้เนี่ยจะส่งผลต่อสภาพอากาศของบริเวณหรือประเทศที่ลมนั้นพัดผ่านนะครับอย่างในประเทศไทยเนี่ยครับก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมฤดูร้อนนะครับก็จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยฝนตกชุก และก็มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมมรสุมฤดูหนาวที่ทำให้พื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยมีความหนาวเย็นและก็ทำให้พื้นที่ภาคใต้มีฝนตกชุกนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับยังมีลมภูเขาที่พัดมาตามลาดเขาในเวลากลางคืนนั่นก็เป็นเพราะว่าบริเวณยอดเขาตอนกลางคืนเนี่ยนะครับมีความหนาวเย็นกว่ามวลอากาศก็เลยเยอะกว่าแล้วก็พัดลงมาตามทางลาดเขานั่นเองครับยังมีลมหุบเขาที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันอีกนะครับเพราะว่าในตอนกลางวันดวงอาทิตย์แผ่รังสีไปบริเวณยอดเขามากกว่าบริเวณหุบเขาทำให้อุณหภูมิบริเวณยอดเขาสูงกว่าอากาศก็เลยลอยตัวอากาศที่เย็นกว่าบริเวณหุบเขาก็เลยลอยขึ้นไปแทนที่ครับ
มาสนุกกับคำถามเรื่องลมกันได้เลย ถ้าหากพื้นที่ทางฝั่งซ้ายได้รับความร้อนมากกว่าพื้นที่ทางฝั่งขวา ลมจะเคลื่อนที่จากจุดไหนไปยังจุดไหน ระหว่างจากซ้ายไปขวา หรือจากขวาไปซ้าย ใช่แล้ว ลมจะเคลื่อนที่จากทางฝั่งขวาที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ไปยังฝั่งซ้ายที่มีอุณหภูมิสูงกว่า เพราะอากาศร้อนจะขยายตัวและลอยสูงขึ้น อากาศเย็นเลยเคลื่อนเข้ามาแทนที่ มาฝึกสมองกันต่ออีกสักข้อนะ ของสิ่งไหนถ้าโดนลมแล้วจะหมุนได้ ต้องเป็นกังหันลมอยู่แล้ว ใบพัดที่มีน้ำหนักเบาของกังหันลมของเล่น พอถูกลมพัดแล้วก็จะหมุนได้เร็วสุดยอดไปเลย
ฮ่าฮ่าจากที่พวกเราทุกคนโดยเฉพาะฉันผู้ชาญฉลาดคนนี้ได้ไปสำรวจและทำการรวบรวมข้อมูลมาก็ได้พบกับสิ่งหนึ่งซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงมากมันคือ ลมนั่นเองมันสามารถพัดสิ่งต่างๆให้ปลิวหายไปได้ยิ่งรุนแรงเท่าไหร่ยิ่งน่ากลัวเรามาสร้างลมเพื่อไปป่วนเจ้าแมลงให้สนุกกันไปเล
เย้
ย
ลุยลุยลุย
ฮ่า เอาละเอาสุดยอดเครื่องสร้างลมที่ข้าสร้างมาไปเป่าผ้าของมันให้ปลิวหายไปเลย
ครับผม นี่เลยเป็นไง แรงไหม
โอ้ เย็นสบาย สุดยอดไปเลย ว้าว ผ้าก็แห้งแล้วด้วย เจ๋งจัง
อีไม่ได้เรื่องเลยคราวนี้ตาแกแล้วยายทำให้ข้าผิดหวังนะ
ครับผม เปิดเบอร์แรงสุดๆไปเลยปลิวแน่นอน <laughs> ลมแรงจังแฮะ อ่านจากในคอมพิวเตอร์แทนดีกว่า เยี่ยม มีของว่างด้วย
เฮ้ยนี่ต้องออกโรงเองซะแล้วสินะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงลมแรงไหม
เฮ้ย โอ้ย
นี่เป็นไงล่
โอ้ ย
ลมแรง
ะ
นี่แน่
มากแรงสุดๆปลิวไป
เฮ้ยนี่
อะ
เลย
เจอนี่หน่อยเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้ยโอ
เอาไป้
ย
กูดบายแปลว่าลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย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 เอ้าไม่ ฝากไว้ก่อนเถอะ
อีกนานกว่าจะได้กลับมาเอาคืนนะ
เอา
นอกจากลมจะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายแล้วนะครับ ลมยังมีประโยชน์อีกมากมายหลายอย่างเลยนะ คนเรารู้จักใช้ประโยชน์จากลมเนี่ยมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราเดินเรือสำเภาหรือว่าเรือใบ เราก็ใช้ลมในการควบคุมทิศทางของเรือ หรือว่าช่วยทำให้เรือแล่นได้เร็วขึ้นครับ นอกจากนี้ลมยังนำมาใช้ประโยชน์ในการทำเป็นของเล่นสนุกๆแบบนี้ ต่อไม้เข้าด้วยกันเพื่อทำเป็นตัวรถ ต่อมอเตอร์ ใบพัดและรางถ่านเข้าด้วยกัน ติดล้อรถเข้าไป เท่านี้ก็ได้รถพลังลมแล้วครับ มอเตอร์ที่ต่อกับถ่านทำให้ใบพัดที่ติดอยู่ด้านหลังของรถหมุนอย่างรวดเร็ว ใบพัดที่หมุนจนเกิดลมขึ้นนี้เองที่ช่วยให้รถของเล่นที่มีน้ำหนักเบาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ซึ่งการหมุนของใบพัดนี้ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวันของเรา เช่น การใช้แรงลมไปหมุนใบพัดของกังหันลมของโรงสีเพื่อบดข้าวโพด ใช้แรงลมหมุนกังหันเพื่อสูบน้ำทะเลเข้านาเกลือ หรือใช้แรงลมหมุนมอเตอร์เครื่องสูบน้ำ รวมทั้งมีการสร้างกังหันลมที่นำพลังงานลมมาผลิตเป็นไฟฟ้าอีกด้วยแน่นอนว่าลมนั้นมีประโยชน์อยู่มากมายนะครับ แต่ก็มีลมที่เป็นอันตรายอยู่ด้วย เดี๋ยวเรามาสนุกกับการทดลองนี้กันครับ แล้วไปหาคำตอบพร้อมๆกันว่าลมที่อันตรายนั้นคือลมอะไรเริ่มจากใส่น้ำลงไปในขวด หยดสีผสมอาหาร นำท่อมาเชื่อมต่อขวดทั้งสองใบเข้าด้วยกัน จากนั้นก็หมุนแล้วคว่ำขวดลง เท่านี้ก็ได้พายุทอร์นาโดในขวดแล้ว คราวนี้ลองใส่เม็ดโฟมลงไปดู เม็ดโฟมหมุนวนเป็นเกลียวไปตามการหมุนของน้ำเลย เมื่อเราทำการหมุนขวดเล็กน้อยก่อนที่จะคว่ำขวดทำให้เกิดการหมุนวนของน้ำรอบแกนในแนวดิ่ง ทำให้อากาศจากภายนอกไหลไปแทนที่น้ำในขวดได้มากขึ้น น้ำจึงไหลออกมาได้เร็วขึ้นครับ ซึ่งพายุทอร์นาโดนั้นเกิดจากการปะทะกันของลมร้อนและลมเย็นจนเกิดเป็นพายุที่หมุนวนในแนวตั้ง โดยปกติแล้วมักพบมากในแผ่นดินทวีปอเมริกาเหนือเนื่องจากมีความแตกต่างกันของสภาพอากาศค่อนข้างมากและกว่า 90% ของพายุกลุ่มนี้เกิดขึ้นบนบกลักษณะของพายุจะมีเกลียวงวงช้างเห็นได้ชัดเจนและมีลมดูดยกเอาสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากนักให้ลอยขึ้นได้ การก่อตัวของพายุกลุ่มนี้จะรวดเร็วคาดเดาไม่ได้ และคงตัวอยู่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะสลายตัวไปเมื่ออุณหภูมิของอากาศเริ่มใกล้เคียงกัน แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นและความไม่แน่นอนของเวลาและสถานที่ที่เกิด ทำให้มันเป็นกลุ่มพายุที่อันตรายมากที่สุดครับ
มาตอบคำถามบริหารสมองกันเถอะ ฉันคืออะไรเอ่ย ฉันเป็นลมที่เกิดในเวลากลางวัน ฉันจะเกิดเมื่อพื้นดินมีอุณหภูมิสูง ส่วนอากาศเหนือพื้นน้ำมีอุณหภูมิต่ำกว่า ฉันจะพัดจากทะเลไปสู่ฝั่งพื้นดิน ถูกต้องเลย ฉันก็คือลมทะเล ลมอย่างฉันจะพัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่ง ส่วนลมบกเพื่อนของฉันก็จะพัดจากฝั่งไปสู่ชายทะเล มาต่อกันอีกคำถามนะ ฉันเป็นอะไรเอ่ย ฉันเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้ผู้คน การเคลื่อนที่ของลมสร้างพลังงานให้กับฉัน ลำตัวของฉันผอมสูงยาว และด้านบนก็มีใบพัดอยู่ด้วย ฉันก็คือกังหันลมผลิตไฟฟ้า เมื่อมีลมพัดผ่านใบกังหันพลังงานจลน์ที่เกิดจากลม จะทำให้ใบพัดของกังหันหมุน ได้เป็นพลังงานกลออกมา และพลังงานกลจากแกนหมุนของกังหันลม จะถูกเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานไฟฟ้าอีกที
ลมนี่นะครับเป็นทรัพยากรธรรมชาติ และก็พลังงานหมุนเวียนที่เรานำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้า ใช้ในการเล่นกีฬาหรือว่าเดินเรือครับ ทางด้านการเกษตรนะครับ ลมเองก็ช่วยในการพัดพาเมล็ดเนี่ยออกไปให้ไกลจากตัวต้นไม้แก่ๆนะครับ เวลาที่ต้นไม้เนี่ยออกผลขึ้นมา ผลกำลังจะร่วงหล่นสู่พื้นเนี่ยก็ได้ลมนี่แหละครับที่จะช่วยพัดพาเมล็ด ให้ปลิวออกไปไกล แล้วก็งอกใหม่ออกมาเป็นต้นใหม่ที่ไกลจากต้นเดิมได้ละครับ แต่ในบางครั้งนะครับ ลมเองก็ให้โทษกับเราได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีลมแรงๆ แล้วพัฒนาเป็นพายุแล้วเราก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับชีวิต แล้วก็ทรัพย์สินของเราได้นะครับ อย่างพืชผลในไร่ในสวนของเราเนี่ยนะครับ ก็อาจจะถูกลมพายุพัดทำลายโค่นล้มไปได้เลยนะครับ บ้านเรือนของเราก็อาจได้รับความเสียหายจากการที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยโค่นล้มทับทำให้บ้านเราเสียหาย กระจกเนี่ยก็อาจจะแตกหักได้นะครับ หรือแม้กระทั่งหลังคาของบ้านเนี่ยก็อาจจะถูกยกปลิวไปเลยก็ได้นะครับ แล้วถ้าลมพายุนั้นเกิดขึ้นในทะเลนะครับ ก็จะทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่สามารถที่จะพัดทำให้เรือเนี่ยล่มได้เลยนะครับน้องๆ และลมพายุฝนฟ้าคะนองก็สามารถทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงทำให้สะพานแล้วก็ถนนชำรุดเสียหายได้เช่นกันนะครับ ถ้าพูดถึงพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ นี่ถือว่าเป็นพายุชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากการที่เมฆรวมตัวกันในแนวดิ่งขนาดใหญ่นะครับ หรือที่เรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศแปรปรวนมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลมกระโชกแรง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ฝนตกหนัก ลูกเห็บ หรือบางครั้งเนี่ยทำให้เกิดน้ำแข็งเกาะเครื่องบินที่บินอยู่ในระดับที่สูงได้ด้วยนะครับ สภาพอากาศที่แปรปรวนเหล่านี้นะครับ เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ อย่าลืมที่จะพกร่มแล้วก็เสื้อกันฝนติดตัวไว้ แล้ววันไหนก็ตามนะครับที่มีฝนตกหนัก มีพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็น้องๆไม่ควรจะออกไปไหนนะครับ อยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยที่สุดครับ
ลาลา
แม่
ลา
ลาดตระเวนความปลอดภัยดูแลเป็นอย่างดี
ลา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  อร่อยจังอ่า โอ้โอ้ยน่าอร่อยอะครับ
โอ้ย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 หุย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่พวกแกทำอะไรของแกเนี่ยดูสิเปียกไปหมดเลยตัวฉันเปื้อนเป็นสีเขียวปัดอยู่อย่างเงี้ย
หุย อ๋อ เอ้ยเออ
ทำอะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย น้ำที่หกใส่ท่านเมื่อกี้นี้โดนสายฝนช่วยให้คราบสีเขียวหายไปแล้วล่ะครับโอ้ยเจ๋งไปเลย
ฮะ อ่า
<laughs> ยอดเยี่ยมมีฟ้าผ่าด้วย
โอ้ ย เบื่อพวกนี้จริงๆอะ